สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นเวลา 23:46 น.นะครับ ก็ตอนนี้เรามาตรง หาดพัทยากลางนะครับปีนี้ลอยกระทงเนาะทางเมืองพัทยาเขาไม่ได้จัดตรงชายหาดนะครับเขาย้ายที่ไปจัดอยู่ที่ ลานโพนาเกลือ ลานโพนาเกลือเนาะก็คือไม่ได้จัดที่หาดพัทยานะครับ แต่ก็มีเจ้าหน้าที่เขามาดูแลความปลอดภัยนะเพราะว่ามันมี ชาวบ้านที่เขามาขายกระทงเนาะ ขายกระทงริมหาด เดี๋ยวเราพาไปดูขายกระทงริมหาดนะครับแต่ประชาชนก็มาตรงหาดเยอะนะเพราะว่าเขาคิดว่าจัดงานกันเนาะก็มากันเยอะ เยอะมากๆเลยแหละ นี่เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วนะประชาชนยังมาใช้เพราะว่า ด้วยความที่ว่าเขาประชาสัมพันธ์น้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเพราะว่า เราเองก็ดูเพจมาตลอดแต่ก็พอจะรู้ 2-3 วันว่าเขาโพสต์ว่าเขาจัดที่ ลานโพนาเกลือนะแต่ประชาชนเมืองพัทยาเขาก็ไม่ไปตรงลานโพนาเกลืออยู่แล้วเขาก็เคยมาลอยกระทงลงทะเลก็พากันมาลอยลงทะเลเดี๋ยวเราไปดูกระทงแต่ดูไปมันมืดเนาะเห็นกระทงลอยไปไกลเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราพาไปดูครับ ขายดีบ่
เรื่อยๆจ้า
<laughs> เขาไปจัดงานอยู่ตรงลานโพเนาะ
จ้า
เขาไม่ได้จัดอยู่ตรงพัทยากลาง
วันนี้เขาไม่จะขอไปละ ขายได้ตามสบายเลยจ้าพี่จ๋า
ขายดีไหมปีนี้
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
นี่อยู่แม่
เขาไปจัดงานตรงลานโพกัน
ใช่ไหม
ใช่เมืองพัทยาเขาจัดอยู่ตรงลานโพ
อ๋อผมมันเลยไม่รู้เลยเนี่ยเงียบเลย
เขาอีเนี่ยก็เลยไม่ได้จัดตรงนี้
เอ้าไปใส่หลักน้อง
เป็นนู่นกันโน้นไปนู่นแล้วแกไปเอาแล้วเป็นติ๊บไป
โอ้ยถ้ารู้เนี่ยผมไปแล้วเนี่ย
อ๋อ เออแต่ลานโพคนพัทยาก็ไม่ไปอยู่ก็จะมีคนชุมชน
ใช่
เป็นคนชุมชนที่เขาอยู่
เอ๊ะหน้าเหมือนนักข่าวเลย
ปลาแล้วก็ไทยอัน
<laughs> ไทยเลนไปอยังงั้นแหละ เออแต่เห็ดสวยเนาะ
แมนอยู่
อืม
อันคน นี่เพิ่นเฮ็ดตัวโคราช
เออ
คำชะโนดโคราชพวกนี้ล่ะ
เออ
บวนเนี่ย
สวยสวย
โอ้ยเมื่อยคือกันเนี่ย
แต่เพิ่นก็มาคุ้มเข้มอยู่เลยเนาะแต่เพิ่นให้ขายได้เนาะ
จ้า แมนอยู่
ขายได้ โอ
นี่
้
งาม
โอ้ยไปใหญ่จังสิเท่าไหร่นี่
ฮะ
ไปใหญ่จังสิเท่าไหร่นี่
อัน80ดึกๆมาแล้วขายถูกๆจังดอก 80 บาท
อืม โอ้แต่ก่อนมัน200 300ไปเลยเนาะ
เอาไว้แต่ขายอยู่ช่วงค่ำๆอ่ะ
อืม
รถมาเรื่อย
200 300
รถมาเรื่อยจ้ะพี่
ลูกค้ามาดึกแน่เพิ่นก็ลำบากมาแล้วเนาะ
เออมันอีนี่ล่ะ
รถให้เพิ่นไป เอาคนอีสานกันเอง
<laughs>
อีหลีนี่แหล้วหนูคิดจังซั่นเด้ อะ ไหนล่ะ
ให้ขายหมดเด้อ <laughs> นี่ก็เพิ่งออกมาจากงานก็พอออกมาพอดีนี่เขาพวกเขาเลิกงานพวก
อ่า อ่า
โรงหลอกโรงแรมจังซี่นะ เออ <laughs> ก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอยดูแล ห้ามจุดพลุห้ามปล่อยโคม เอาจริงๆนะถ้ามองดูเต็มหาด เหมือนกับจะ เขาเรียกว่า จะเยอะกว่าที่จัดงานหรือเปล่า โอ้ตรงมาใกล้ๆเซ็นทรัลคนทำขายเยอะ โอ้ทำสวยเนาะ แต่กระทงสวยๆ กระทงสวยกระทงใหญ่เนาะปีนี้ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ ดูนักท่องเที่ยวเยอะ ตอนนี้เตียงเขาก็เปิด คือปกติที่จอมเทียนเขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันนะไม่มีการจัดงานจัดอะไรแต่เขาพวกคนในชุมชนแล้วก็ชาวเตียงชาวหาดเขา ก็มาจัดขายให้ลอยลงทะเลอย่างนี้แหละครับ แม่ขอถ่ายหน่อยเด้อ <laughs> ขอถ่ายหน่อยเด้อ โอ้ยทำสวยจัง โอ้พญานาคหางคู่ ใบใหญ่เท่าไหร่แม่
3,000
สมอยู่หรอก เป็นใบตอง พวกลานพวกบ้านแล้ว
อันนี้ไม่ต้องลอยเอาไปเก็บไว้เลยเนาะ
<laughs> ขายดีอยู่บ่
ปีนี้ขาย
เขาไปจัดอยู่พุ่นเด้เขาจัดงานอยู่
Sorry, how much this? 3,000.
คนจัดงานอยู่ลานโพอยู่หน้าเกลือ มันกับไอ้นี่คนชุมชนกับไอ้นี่อยู่พื้นที่มันแคบ เออ
ก็มีกันต้องขายบ่
ไอ้ทั้งคุณเขาก็มีกระโทงขายกัน
ขายดีก็นี่มั่งเนาะ
เจ้ากับพ่อใดอยู่เขาพ่อใด ไปละแม่ โอ้ยเนี่ย เขาทำสวยนะ พัทยาก็กระทงสวยมาก
มีไปใช่ไหม
แต่ตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะทุกคนมัน5 ทุ่มกว่าจะเที่ยงคืนแล้ว โอ้อันนี้ทำสวยจัง อันนี้เป็นขนมปัง
10 บาทจ้า ลงไปละ20 บาทครับ
<laughs>
ลงไปละ20 บาทครับ
ถูกกว่าปลาทู
แม่ข่อยเป็นไหมเอาเงินเล่าเฮ้ยแล้วมาเป็นไหม
โอ้เขาขายสุดหาดเลยนะทุกคนแต่ปีนี้เขาไม่ได้เทศกิจอะไรไม่ได้มาจัดเนาะจับแผงกันเองนะ ทีนี้เขาจับแผงกันเองแล้วก็ ก็คือ เขาทำกันเองอะ แต่ก็ไม่วุ่นวายนะเขาก็มาจับแผงมาเรียบร้อยดี อู้ยตรงพัทยาใต้คนยิ่งเยอะ น่าสนุกดีเนาะ <laughs> มากับกลุ่มเพื่อนนั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม โอ้ยไหลไปพัทยาใต้เยอะมากตรงนี้ยังเป็นพัทยากลางอยู่ทุกคน นู่นแหละคนขายก็สุดหาด อุ้ยตอนนี้3 กิโลนะทุกคนถ้าเป็น หาดนะหาด3 กิโลแต่กระทงลอยถือว่าคนเยอะนะ
ลอยให้ไหม
น้ำมันลงด้วย <laughs> นู่น พัทยาใต้คนเยอะมาก
เดี๋ยวหนูลงไปลอยเองก็ได้
คลื่นไม่แรง ทีนี้คลื่นมันเบาๆคลื่นไม่แรง พอคลื่นไม่แรงก็ลอยกระทงไปได้ไกล ดูดิกระทงไหลลงทะเลไปแบบ ดู เจ้าหน้าที่ทำความสะอาด <laughs> เขา ตัวไหนกระทงที่มันมาติดหาดเขาพยายามจะกวาดทันทีเลย แต่ตัวที่มันไปไกลๆนู่นลอยข้าม ไปข้ามตรงจอดเรือไปนู่นอ่ะ เช้าๆนี่แหละคลื่นถึงจะตีกลับมาเพราะตอนนี้ เวลาคลื่นมันไหลลงคลื่นมันเบาๆเหมือนอ่างเก็บน้ำอ่ะเหมือนแบบ มันเหมือนไม่ใช่ทะเลอ่ะมันเป็นใจมากเลยเพื่อนๆ โอ้เจ้าหน้าที่เขาจะ เก็บถึงกี่ โมงกี่ยาม อยากจะลงไปถ่ายใกล้ๆนะแต่แบบว่า มันน้ำมันเพิ่งลงแล้วมันก็เพิ่งจะไหลออกจากทรายไปมันก็จะเปียกแฉะ เพราะว่ามันเที่ยงคืนน้ำจะลง แล้วจากนั้นน้ำจะตีขึ้น เด็กๆชอบใหญ่เลย ก็ลองไปดูก่อนนะ นี่พอเดินได้ ให้ทุกคนดูคลื่นคลื่นมันไม่แรงอ่ะดูดิ มันเหมาะกับการลอยกระทงมาก และ น้ำกำลังเริ่มจะขึ้นเพราะว่าถึงเที่ยงคืนน้ำก็จะตีขึ้น คลื่นก็จะเริ่มแรงนิดนึงละ นี่ก็กระตุ้นเศรษฐกิจให้ชุมชนนะเขาก็ขายกระทงกันอยู่ ตรงริมชายหาด แต่กระทงไปไกลมากนะเพื่อนๆดูสิใครที่ลอยห้วยหนองคลองบึงอ่ะเขาจะจำกัดพื้นที่แต่ลอยทะเลดูดิ ถึงนู่นก็มี ก็จะมีน้องๆ <laughs> มาช่วยเอากระทงไปปล่อยไกลๆให้ พี่เขาให้เก็บถึงกี่ทุ่มเนี่ย เขาให้เก็บถึงกี่ทุ่ม ทำงานกัน
อ๋อจนเรือ เรือเขามาเก็บ
อืม
จนเรือบอกว่ากลับแล้วล่ะ
อ๋อ
ตีหนึ่งตีสองแล้วมั้ง
<laughs> เยอะมากเลยนะ
อืม
<laughs>
เดี๋ยวเรือมาเรือมันเก็บไปไหนน้ำลงอยู่
อืม
เรือมาไวเรือแป๊บเดียว
ทีนี้ อ๋อแล้วก็เรือก็เก็บ
แล้วเรือก็มาเทียบท่าแล้วก็ยกขึ้นไปกองไว้นู่นแล้วก็เช้าก็มีแมคโครตัก
เออ ตีหนึ่งตีสองเนาะ
ก็เรากระทงก็ลอยเที่ยงคืนใช่ไหม
<laughs> เออบ้านเรา สู้ๆครับ โอ้พี่เขาทำถึงตีสองตีหนึ่งตีสองนู่นนะก็คอยเก็บพวกขยะทั้งหลาย เขาลอยกันเสร็จเขาก็จะมานั่งปิกนิก ชมคลื่นชมทะเลมันเหมาะนะถ้าเอาจริงๆนะหาด ถึงแม้ว่าไม่จัดงานแต่ก็ เป็นบรรยากาศดีอีกแบบหนึ่งนะจัดงานแล้วมันมีเสียงเพลงเสียงดนตรีเสียงอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้แบบลอยแบบเงียบๆดู น่ารักดี <laughs> น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะ จะมาโซนพัทยากลางไปพัทยาเหนือคนก็จะเบาๆหน่อยนะบางๆหน่อย ตอนดึกๆกลางคืนคนมันจะไปอยู่โซนพัทยาใต้กันเยอะเพราะมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะยิ่งใกล้ๆริมใกล้ๆ Walking Street คนยิ่งเยอะมากตรงนั้น โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้เดินไป ขึ้นรถกลับบ้านละ เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย